เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปขายกันนะคะ ไปขึ้นรถ
ฮะ พี่เอาคันนี้ไปเหรอ
ใช่ เอาคันนี้ไป
ใครขับ
พี่ขับ
ไปอยู่เนี่ย
ก็ไว้ใจ
ปลาเด้อจะความเอาเด้อ ค่อยๆไปสิ
ไปเอาปลาไปขายกัน เฮ้ยขวัญออกท่อวะ
กดอันน่ะ กดอันหน้านะ
เฮ้ยขวัญออกท่อวะ
ผ่อนเยอะด้วย
กดอันหน้ากดอันหน้า มันถอยหลังอันนั้นอ่ะ
รอบที่สองในการขับซาเล้ง
เบาดิ
แอน
จ้า
อย่า
ปลาพี่ได้ขายปะเนาะ
เดี๋ยว
จะชนรถหกล้อตัวเองเข้าเด้ เออเบาพี่เบาพี่เหยียบเบรกนี้สิ มันไม่มีเบรกมือ กดถอยหลังกดถอยหลังสองที ทีนึงแล้วก็เดินหน้า นี่ โอ้โห
หัวเราะอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว หัวเราะนี่อยากความอ่ะ
รถข้างหน้าด้วย เดี๋ยวสิ
ถอยถอยไปถอยไป
หมด
ไปแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวสุดเลยเลี้ยวสุดแล้วก็ไป ค่อยเลี้ยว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 
ได้ได้ได้ไปไป
ตรง ตรงใส่ตรง เบาเบาเบา ถ้าขับอย่างเงี้ยมาได้
เดี๋ยวเราจะไป มาขายปลากัน
ทางก็ไม่ดีระวังเหยียบมะม่วง เหยียบหมด ไปอีกไปอีก อีกหน่อย
ไปอีกเหรอ
อีกหน่อยนะ โอเคพอแล้ว
พอแล้ว เบรกเบรกเบรก
ไม่บอกขายให้ละเอียดแล้วให้ถ่ายคลิปอ่ะ
หนูเอาปลามาขาย
หรือถ่ายคลิป ขายโลเท่าไหร่
โล10 ขีด
ไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้ปลานี่ เลือก
ได้ปะ
เลือกได้เลยจ้ะ
เลือกที่ไม่เลือกไงซื้อปลา ก็ต้องไม่ขายไปขายให้ละเอียดเมีย
เดี๋ยวไปที่หลัง
แบบ
ขายนี่ก่อน
เราดีๆที่
เขาให้เลือกเองไม่ใช่ให้พี่เลือกให้เขา
เลือกเองที่ผมซื้อเนาะไม่ไหว
ให้อยู่เฉยๆเขาเลือกเอง
จะแถมตัวเล็กไปให้เขาเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปให้เขา
ไม่ไปขายบ้านเปล่า
เดี๋ยวไปขาย
เออเท่าไหร่นะ
เอ้ยนี่ตัวใหญ่ไปเอาคืนเอาคืน
ไม่ไกลนะ
เนี่ย หมดนี่ประมาณ5 โล
ล้อเล่น ปกติขาย ปกติขาย อะไร
น่า
ก็ไปจับมาสดๆเลยเนี่ยไปจับมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขายปลา ปกติขายโล ละ40อันนี้คนกันเอง
กัดร้อยเนี่ย
100พอดีเลยไม่ต้องทอน
ว่ะ
เอ๊ะคน
ทอดขิงง
กันเองกลัวเลย
อะไร
ค่าน้ำมันไหมมาไกล
ไปไหนได้ไปละเอียดนะ
เนี่ย แถม
แถมให้แถมตัวใหญ่
จะไปจังไหนไปละเอียดนะ ไปเลย
แถม
เสียวจังเลยคนนี้ขาย
ไปไปเดี๋ยวเราไปขายบ้านอื่นต่อ เดี๋ยวปลาเน่า
เปล่าเปล่าไปเลย
รู้แล้วรู้แล้ว เย็นทางนี้หน่อย
ป่าไผ่เด้อพี่
ทางนี้หน่อย
เบา เบากลับคืนไปดิ
แม่ เชื่อฝีมือพี่ดิ
เชื่อแต่เอียงไปทางนู้นเต็มที่เลย
ตูดรถเขาน่ะอย่าลืม
เบา เบา
โอ้ นี่ไงนี่ไง
เนินเนิน
เจอเนิน
เดินหน้า เอ๊ะได้
ได้คนจะขายได้ตายพอดี ปลา มันจะนำมาขาย
ปลาอะไรเนี่ยหนู
ปลานิลน่ะ เน่าแล้วเนี่ยกว่าจะมาถึง
เออเน่าปลาขายปลาเน่าหมด
เหมา500
จับมาจากไหนเนี่ย
ในบ่อมา
เรียกเลยจ้ะ
เลือกเลย
เรียกถูกไหมคะ
เดี๋ยวจะเน่า
เลือกเลย
ตายทุกตัว
เลยเออตายทุกตัว
ปลาสดๆแต่ตายแล้ว
ปลาสดๆตายแล้วเนี่ย
ขายโลเท่าไหร่
ขายโลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
10 ขีดจ้า พี่พอแล้ว อ้าวโล10 ขีด
10 ขีด
เอาเย็บพองจับเข้า
อ๋อ
ซื้อที ซื้อให้หมดหน่อย
ซื้อหน่อยไม่มีคนซื้อแล้ว
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยมาใส่ที่เย็บพองมั่ง
นี่หัวน้อย
เดี๋ยวหนูแถมไปให้
แถมปลาเป็นปลาตาย
นี่ มีป้าหมอด้วย ป้าหมอปิ้งดีจังเลย ใช้หมดเลย
ไปจับที่บ่อทำปลาส้มมาน้อย
ทำเป็นเมื่อไหร่ละปลาต้ม
ทำปลาส้ม
นั่นหนูแถมไปใหญ่ตัวใหญ่ไปให้
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้
แถมตัวใหญ่
แถม ตัวนี้ตัวละโลเลยเนี่ย
ตัวละโลโอ้โหกินหมดดูวะเนี่ย ปลาตัวแถมเนี่ย
โอ้ไส้แตกเลย
ทำปลา
จากไม่เป็นแล้ว
ใจตังค์ด้วยจ้ะ
ตังค์ด้วย
ใส่ตังค์ด้วยจ้ะ
ใช่จัง
เซ็น
เซ็นก่อน
ไม่ได้เอาอย่าเซ็นเลย
ค่าเดินทางมาไกล
เอาตังค์มั่งเอาตังค์มั่ง เอาตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
แบงค์พันปะเนี่ย
เดี๋ยว ตังค์อยู่นี่ตังค์อยู่นี่ ตังค์อยู่นี่ตังค์
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
พอดีเลยรู้ด้วยเหมือนเราขายรู้ว่าเราขายโลเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ไม่มีให้ทิปเลย
ไม่มีให้ติ๊บอ้าวให้พันนึงเลยเนี่ยนี่เนี่ยอ่ะนะ
มีเลขศูนย์มันหายไปไหนตัวนึงอะ
พอดีเลยเริ่มพร
คนกันเองไม่ต้องทอนจ้ะ
ไปะ นี่วันนี้เราขายปลาหมดแล้ว เดี๋ยวเราแถมไปให้ด้วย นี่แถมหอย
หอยตายไม่ได้วันนั้นป้าไปไหน
ไปะเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ไปอาบน้ำดีกว่า
ไป